อาร์ พี เอ็ม Network Present โจนะผมก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะผมแล้วก็ชาว Minecraft ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ VictoryCast ครับผมรายการที่จะทำให้คุณเรียนรู้และสนุกไปพร้อมพวกเราครับผม ก็ตอนนี้นะผมเราก็อยู่ในหน้าเมนูนะครับผมของเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี VictoryCast นะครับผม เซิร์ฟเวอร์นี้นะผมถูก ทำขึ้นมาเพื่อให้คนใน channel เรานะผมหรือคนที่ Subscribe แล้วก็คนที่ติดตามในแฟนเพจเราเนี่ยได้เข้ามาเล่นหรือหาความสนุกในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผมหรือว่าจะเป็นคนอื่นก็ได้ที่เราที่ยังไม่รู้จักเราเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมถูกเปิดเมื่อวันที่ เมื่อวานที่ไหนเดี๋ยวเช็คก่อน วันที่สิบแปดเวลาสามทุ่มนะผมซึ่งพอเวลาเปิดไปนะฮะเปิดไปตอนเวลาสามทุ่มเนี่ยฮะ แล้วตอนเวลาสี่ทุ่มเนี่ยเราก็ได้ทำการปิดตัวลงเพราะว่ามีระบบขัดข้องอะไรนิดหน่อยนะผมแล้วก็เปิดอีกทีนึงก็ตอนเมื่อประมาณ แปดโมงนะประมาณแปดโมงเช้านะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับผมโอเคนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี VictoryCast แล้วกันนะผมว่าวันเนี้ยเซิร์ฟเวอร์นี้มันจะมีอะไรดีมั่งแล้วถ้าเกิดทำแล้วมันจะได้อะไรนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยนะผมให้เราเนี่ยเข้าไปที่ Multiplayer ครับผม อ่าเข้า Multiplayer นะผมแล้วกดคำว่า add save นะครับผม add server นะผม เปิด อ่าครับผม server name นะผมแล้วแต่เลยว่าคุณจะเขียนว่าอะไรนะครับผมส่วน server address นะผมก็พิมพ์ว่า mc ขีด victory อ่า class dot sytes dot net นะครับผมแล้วก็แค่นี้นะครับผมเราสามารถคิด access ได้ก็คือการที่เราเนี่ยทำการซ่อน ไอ พี นะครับผม ไอ พี นี้นะผมแต่ผมเนี่ยจะไม่ทำการซ่อนนะผมก็กดดอนออกมาเลย อ่ากดดอนปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่อ่าผมมีสองอันเนี่ย ก็ทำการคลิกเข้าไปอ่ากดดอนกดจอยไป end of stream โอเคนะผมเดี๋ยวผมต้องเข้าเข้าโดยตรงนะครับผม อ่าสักครู่นะครับ ปึ๊บอ่าเข้ามาแล้วนะผมก็ให้เราทำการสมัครอะไรทำการเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินอ่า ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการล็อกอินแล้วนะครับผมก็เราก็จะมาเกิดด้านบนนี้นะตรงนี้จะเป็น spawn นะผมซึ่ง spawn อาจจะเล็กนิดนึง นะผมพอเดินออกมาเนี่ยนะฮะผมก็จะเป็นจุดมองนะผมหรือว่าจุดชมวิวก็ได้ต้องว่าอย่างนี้นะผมจะเป็นจุดมองทั้งหมดนะผมตรงนี้จะเป็นจุด spawn ก็ว่าได้นะฮะ แล้วให้เราเนี่ยทำการกระโดดลงน้ำอืมกระโดดลงน้ำ จุ๊บอ่ากระโดดปุ๊บแล้วเราก็ทำการขึ้นมานะผม อ่าทางไหนก่อนดีอ่ามาทางขวามือก่อนอุ้ยแสบตา ขวามือครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดแจกของนะผมซึ่งเราสามารถคลิกขวาที่ป้ายนะผมแล้วก็ทำการดึงของออกมาได้โดยไม่จำกัดนะผมว่าเราจะเอากี่ชิ้นนะผมถัดมาผมข้างๆนะผมก็จะเป็น shop นะผมซึ่ง shop นี้ก็ยังยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะผมยังต้องเรียกว่ายังเสร็จไม่สมบูรณ์นะผมซึ่งจะมีการขายไปแล้วฝั่งหนึ่งส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ตั้งขายนะผมส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นคำว่า coming soon นะผม coming soon ก็คือรอการอัปเดตนะผมมันแปลว่าอย่างนั้นนะผมซึ่งของในที่นี้ในที่นี้นะผมก็ถือว่าขายถูกมากนะผมเพราะว่าอย่างเอ่อเพชรอย่างเงี้ย diamond เนี้ยราคาเม็ดละห้าร้อยใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณเติมห้าสิบบาทนะคุณก็ได้ไปตั้ง ห้าพันห้าร้อย แล้วนะผม ห้าพันห้าร้อย V นะผม อ่าส่วนที่ที่เหยียบตรงนี้นะผมก็เป็นลิงก์เติมเงินนะผมซึ่งเวลาใครจะเติมเงินนะฮะคุณพอเวลาคุณเติมเงินไปแล้วนะฮะคุณก็สามารถส่งข้อความมาบอกผมได้ ผ่านโทรศัพท์นะผมผ่านโทรศัพท์ว่าเออเนี่ยคุณเนี่ยได้ทำการเติมไปแล้วนะเมื่อเวลาเท่านี้นะผมจำนวนราคากี่บาทตัวละครชื่ออะไรนะผมแค่นี้ก็พอนะผมหรือว่าอีกทางหนึ่งนะผมก็คือทาง Skype นะผมซึ่ง Skype ของผมเนี่ยก็จะเป็นคำว่า Victory นะผมสามารถ เข้าเข้าเข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้นะผมแล้วก็อีกทางหนึ่งนั่นก็คือทาง Garena นะผมซึ่ง Garena ผมเนี่ยก็จะชื่อว่า Boyman หนึ่งสี่เจ็ด นะครับผมก็สามารถเข้ามาบอกผมได้นะผมหรือว่าอีกในกรณีหนึ่งกรณีสุดท้ายนะครับในในเมื่อผมเนี่ยไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะผมก็สามารถเข้ามาบอกในแฟนเพจได้นะผมนะบอกข้อความในแฟนเพจได้นะผมแต่ถ้าเกิดแอดมินฟิกแอดมินฟุกอยู่นะผมก็สามารถบอกแอดมินฟุกได้นะผมแล้วเดี๋ยวแอดมินฟุกเนี่ยจะโทรมาถามผมเองนะครับ โอเคต่อไปครับผมด้านหลัง spawn นี่ตรงนี้จะเป็น spawn ใช่ไหมฮะ ดูมาเรามาดูด้านหลังกันครับผมด้านหลังนี้นะผม ตรงนี้นะผมก็จะเป็นหิน protect นะผมซึ่งจะมีหิน protect เนี่ย เจ็ดคูณเจ็ดนะผมแล้วก็สิบสี่คูณสิบสี่แล้วก็ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดนะผมไอ้สิบเจ็ดคูณเจ็ดกับสิบสี่คูณสิบสี่เนี่ยมันไม่มีอะไรพิเศษไปนะผมนอกจากไอ้ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดนี้นะผมเพราะว่าหินยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดนี้นะครับเป็นหิน เอ่อเป็นหิน diamond ใช่ไหมฮะ ซึ่งพอเวลาคุณเนี่ยกดซื้อไปแล้วเนี่ย คุณสามารถบอกทางแอดมินได้นะผมว่าคุณเนี่ยเออได้ซื้อหินยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเอ็ดไปแล้วนะ คุณจะได้รับ วี ไอ พี เจ็ดวันนะครับผม ในกรณีที่คุณเนี่ยได้มี วี ไอ พี อยู่แล้วนะผม เวลามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อ่าเราสามารถทำแบบนั้นได้นะฮะ ต่อมาผมด้านด้านตรงข้ามนะผมของเอ่อหิน protect นะผมก็จะเป็นยศนะผมยศต่างๆนะผม ซึ่งยศเนี่ยนะฮะก็จะมีตั้งแต่ วี ไอ พี สามวันนะผม แล้วก็ วี ไอ พี เจ็ดวันนะผม แล้วก็ วี ไอ พี ยี่สิบแปดวันนะฮะ ส่วน วี ไอ พี สามวันเนี่ยจะราคา ห้าพัน บาทนะผม ซึ่งคุณเนี่ยต้องเติมก่อนหรือไม่งั้นคุณก็สามารถไปตี monster ได้นะผม ตี monster เนี่ยก็จะเป็นการ drop เงินนะผมว่าเงินคุณเนี่ยจะได้จำนวนเท่าไหร่นะผม แล้วก็สามารถมาคลิกขวาที่ป้ายนะผมเพื่อทำการซื้อนะผม ต่อไปครับผมยศ วี ไอ พี เจ็ดวัน วี ไอ พี เจ็ดวันเนี่ยจะอยู่ในราคา เก้าร้อย เก้าพัน บาทนะผม เก้าพัน V นั่นแหละนะฮะ ซึ่งคุณสามารถเติมได้ในราคา ร้อยหนึ่งนะผม หรือว่า เก้าสิบ บาทก็ได้นะผม ก็จะได้รับ วี ไอ พี เจ็ดวันนะผม แต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่อยากเสียเวลาต้องมานั่งกดไปอย่างนี้ก็สามารถบอกผมได้เลยนะผม ก็คือเขียนระบุมาใน ไอ พี ลิงก์ตรงนี้ เอ้ยตรงขอโทษครับผม เขียนมาในลิงก์นี้นะครับผม ตอนคุณเติมนะผมว่าคุณต้องการอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คให้นะผม ต่อไปครับผมยศ วี ไอ พี นะผม สอง ยี่สิบแปด วันนะผม ก็อยู่ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทผม ซึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเติมประมาณ สองร้อย นะครับผม ซึ่งเติมในกรณีนี้นะครับผม พอเวลามีคนเติมไปแล้วเนี่ย คุณจะได้รับเงินอีก หนึ่งหมื่น นะครับผม ก็คือได้รับอีก หนึ่ง หนึ่งหมื่น V นะผม เป็นค่าตอบแทนนะฮะ ส่วนเจ้า วี ไอ พี เจ็ด วันเนี่ยฮะ ก็จะได้รับเงินตอบแทนไปในละ เอ่อ ในเงินเท่าไหร่วะ พันหนึ่งนะผมนะครับ ส่วนสามวันเนี่ยก็จะได้รับไปอีก ห้าร้อย บาทนะผม นะ ง่ายๆคือคุณเติม ห้าสิบ ทู ใช่ไหมฮะ คุณได้มาซื้อ วี ไอ พี สามวันเนี้ยฮะ มันก็ต้องเหลืออีก ห้าร้อย ใช่ไหมฮะ คุณก็ได้รับอีก ห้าร้อย ก็นั่นแสดงว่าคุณเนี่ยได้มีเงินอีก พันหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปครับผมเดินถัดมานะผมก็จะเป็นโต๊ะ Enchant นะผม ซึ่งโต๊ะ Enchant นี้ตอนเนี้ยคุณน่ะสามารถมาตีบวกของได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่อง อี เอ็กซ์ พี นะผม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยคุณสามารถหาได้จากการตี monster หรือว่าทำการกดซื้อตรงนี้นะผม ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่ผมได้ทำการเซตไว้นะผมก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ร้อยหนึ่งนะผม แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี พันหนึ่งนะผม อี เอ็กซ์ พี ร้อยหนึ่งแล้วผมจะอยู่ในราคา สิบ วี นะฮะผม ส่วน อี เอ็กซ์ พี พันหนึ่งเนี่ยก็อยู่ในราคา ร้อย วี นะฮะผม ซึ่งเราสามารถกดซื้อได้เลยนะผม เดี๋ยวผมเช็คเงินให้ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่ ศูนย์ ศูนย์จุดแปดห้า ดอลนะผม มันนี่เซต ร้อยหนึ่งละกัน เออเอาพันหนึ่งละกันนะฮะ อ่า อ๋อ ผิดผิดผิด อ่า โอ้ย มันยุ่งยากจริงๆนะฮะ อ่าอย่างนี้ละกันนะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่แล้วพันหนึ่งนะผม เดี๋ยวให้เราเป็น game mode game mode ศูนย์อ่า อย่างนี้นะฮะ ให้เราทำการคลิกขวาที่ป้ายนะผมสองป้ายนี้ แล้วแต่ผมว่าคุณจะซื้อในราคากี่บาทนะครับผม ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะ test ในราคาสิบบาทก่อนนะผมพอคลิกขวาไปปุ๊บ มันจะบอกว่าป้ายเนี้ยราคาสิบบาท ก็คือคุณคลิกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องเสียสิบบาทนะ แล้วมันจะบอกว่าถ้าเกิดคุณต้องการอย่างนั้นน่ะ ให้เราให้ต้องให้คุณเนี่ยพิมพ์ว่าทับ S V V S เว้นวรรคตามด้วย yes หรือคลิกอีกครั้งนะฮะ นี่เห็นไหมคลิกปุ๊บเราก็ได้แล้ว อี เอ็กซ์ พี ร้อยหนึ่งครับผม เมื่อกี้ผมมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะผม ตอนนี้ผมมี อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยหกสิบหก แล้วนะผม และผมเนี่ยได้ทำการเซตเป็นแบบใน cooldown นะผมก็คือกดครั้งหนึ่งเนี่ยต้องรออีกสิบวิถึงจะกดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะผม อ่า ต่อมาผมในราคา ในราคาพันหนึ่งเอ้ยขอโทษผมในราคาร้อยหนึ่งนะฮะ ในราคาร้อยหนึ่งนี่ก็สามารถทำเหมือนกันเหมือนในราคาสิบบาทนะผม แต่อันนี้ก็มี cooldown เหมือนกันนะฮะ มันไม่แตกต่างนะครับผม ต่อไปครับผมตรงนี้ครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะผมก็คือเขียนว่า วี เอส วี เอ้ย วี เอส นะผม วี เอส ย่อมาจาก Victory Server นะครับผม ที่ผมได้ทำการทำขึ้นไว้นะผมให้ทุกคนรู้นะครับผม ส่วนคนที่เดินอยู่ตอนนี้นะผมเป็นตัว เอ็น พี ซี นะฮะผมต้องเรียกว่าเป็นตัว เอ็น พี ซี นะผม ตัว เอ็น พี ซี นี้จะสามารถจะเดิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมตราบใดที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่ได้ปิดนะผมก็เขาก็จะเดินตลอดไปนะฮะผม แล้วก็ตรงนี้นะผมก็จะมีตัวชาวชาวนานะ คนบัง ชาวนาเอ้ยชาวนา ชาวบ้านเออชาวบ้านก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะผม อันนี้จะเป็น coming soon เพราะว่ายังไม่มีข้อความอะไรเกิดขึ้นนะผม ส่วนอันนี้นะผมก็จะเป็นเอ่อกฎของเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งคุณสามารถมาแลกของได้นะฮะ โดยการที่คุณเนี่ยทำการเอาไม้นะผมไปเสกไม้ออกมานะฮะ อ่า แล้วก็มาที่ที่ชาวนาแล้วก็เอาไม้เอาไปวาง ผมก็จะได้หนังสือที่ผมเนี่ยได้เขียนไว้นะผม ก็สามารถดูได้นะ ดูได้ตรงนี้นะฮะ นี่ดูได้หมดนะผม ซึ่งในการเติมผมถ้าเกิดคุณเนี่ยได้เติมครบสามร้อยทูนะผมคุณจะสามารถได้รับสโวเป็นดาบนะ ดาบขั้นที่หนึ่งนะผมเอาไปใช้ฟรีนะผม ถ้าเกิดเติมครบห้าร้อยทูนะผมก็ฟรีดาบขั้นที่สองนะผมเอาไปใช้ฟรีพร้อมเงิน สองหมื่น วีนะผม ส่วนใครที่เติมแปดร้อยบาทนะฮะก็จะได้รับดาบในตำนานนะผม ดาบในตำนานนี้นะผม แล้วก็ได้รับเงินอีก ห้าหมื่น วี นะผม รับ ห้าหมื่น วี แล้วก็จะได้ของนะผม เป็นโมเดลนะผม เป็นที่ห้อยพวงกุญแจนะครับผม ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผม แต่ถ้าเกิดรวมราคาจัดส่งอะไรถึงบ้านแล้วเนี่ย ก็เกือบสามร้อยนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยจะทำการติดต่อไปอีกทีหนึ่งนะผม สำหรับใครที่เติมครบแล้วนะผม สามารถบอกแอดมินฟุกก็ได้นะผม หรือว่าบอกผมก็ได้ถ้าเกิดผมอยู่นะครับ ต่อไปครับผม ให้เราพิมพ์ว่า เอ้ย ต่อไปครับผมตรงนี้นะผมตรงวาร์ปนะฮะ อ่าสักครู่นะครับผม ตรง warp นะผม อันนี้จะเป็นหาแร่นะผม ซึ่ง warp ไปหาแร่นะครับผม ตรงนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะผม เพราะว่าอันนี้มันเป็นโลกใหม่นะฮะ คือผมได้ทำการ มีคนถามเรื่องระบบนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยตอบนะผม เออ ผมขอพิมพ์อะไรสักครู่หนึ่งนะผม ครับ จะเป็นโลกใหม่นะฮะ คือเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะผม ชื่อว่า O O R E นะผม ก็คือมันอ่านว่า O นะผม ก็คือหาแร่นะฮะ ซึ่งในโลกนี้นะครับผม คุณเนี่ยพยายามอย่าสร้างบ้านในที่นี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณสร้างเนี่ยนะฮะ พอเวลาเราทำการ reset นะฮะ บ้านของคุณเนี่ยจะหายไปนะผม แล้วผมเนี่ยจะไม่ทำการรับผิดชอบบ้านของคุณทั้งสิ้นนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยทำการ reset สองอาทิตย์ครั้งนะผม สองอาทิตย์ครั้งนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เราสามารถหาไม้ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ต่างๆนานา แล้วก็จะมีหินด้วยนะผม นะ อ่า มีหินด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่ง อ่า อึ๊บ อ๋อ ลืมไปไม่ได้เป็น game mode ต่อไปครับผม เป็นจุดหาเงินนะผม ซึ่งหาเงินเนี่ยทุกคนยังเห็นอยู่อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะผม ก็คือเป็นจุดหาเงินนะผม ซึ่งเราสามารถกดนะฮะผม แล้วจะมีซอมบี้ออกมานะผม ซึ่งซอมบี้ที่คุณตีไปเนี่ยจะเป็นการ drop นะผม drop เงินนะครับผม คือเงินที่คุณได้อย่างเช่น creeper อย่างเงี้ยครับผม creeper เนี่ยผมได้ทำการเซตไว้แล้วนะผมตั้งแต่สิบตั้งแต่หนึ่งบาทถึงห้าบาทมันไม่ค่อยแน่ใจ หรือว่าสิบถึงห้าสิบนี่แหละนะผม แล้วมันจะทำการ drop เอาครับผมว่าคุณเนี่ยจะได้เงินรับเท่าไหร่ดีอะไรประมาณนี้นะผม อันนี้ก็แล้วแต่โชคนะครับผมว่าคุณจะได้รับเงินเท่าไหร่นะฮะ อึ๊บ ลงน้ำแก อ่า ต่อไปครับผมจุดสุดท้ายนะฮะ จุดสุดท้ายที่ผมได้ทำการสร้างไว้นะผมก็คือจุดสร้างบ้าน ซึ่งจุดสร้างบ้านเนี่ยฮะก็จะอยู่ใน World เนี้ยแหละนะฮะ ซึ่งคุณสามารถสร้างบ้านได้เลยนะผม เพราะว่า World เนี้ยเราจะไม่ทำการ reset นะผม นอกจากผมได้ทำการทำอะไรมันหมดเลยนะผม ในกรณีนั้นเราค่อยแจ้งล่วงหน้ากันอีกทีนะผม ส่วนอีกที่หนึ่ง warp อีกที่หนึ่งก็คือบอสนะผม ซึ่งบอสเนี่ยผมยังไม่ได้ทำการสร้างอะไรเสร็จสิ้นนะฮะผม ซึ่งถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีป้ายป้ายขึ้นว่า warp บอสเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะผม เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ Victory นะครับผม สามารถรับคนได้ เจ็ดสิบ คนนะผม แล้วแต่ตามกำลังของมันนะฮะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมจะมีกิจกรรมทุกวันเสาร์วันเดียวนะ วันเสาร์วันเดียว ซึ่งของที่คุณชนะนะฮะ อย่างเช่น คุณเนี่ย ชนะ เอออย่างเช่นครับผม อย่างเช่นนะฮะ สมมติอย่างเช่นคุณนะฮะ ได้ทำการชนะกิจกรรมแล้วผมในวันเสาร์นะฮะ คุณก็จะได้รับของนะครับผม ได้รับของหรือว่าจะได้รับบัตร TrueMoney นะผม ซึ่ง TrueMoney ที่จะได้รับนะฮะ คน คนแรกนะผม คนแรกจะได้รับจำนวน เก้าสิบ ทูนะผม ส่วนคนที่สองเนี่ยจะได้รับ ห้าสิบ ทูนะผม ส่วนคนที่สามเนี่ยจะได้รับเงินในเกมนะครับผม ในจำนวนเงิน สามพัน วี นะผม ซึ่งอันนี้แล้วแต่ผมว่าใครเนี่ยจะได้รับนะฮะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันต้องแข่งกันนะครับผมว่าเออถ้าเกิดคุณชนะนะคุณก็จะได้รับนี้นะแต่เกิดคุณแพ้นะคุณยอมแพ้คุณก็ตายเออคุณก็ไม่ได้เงินอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมเซิร์ฟเวอร์ Victory Cat ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะผมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะผมสามารถเข้ามาหาความสนุกได้กับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมซึ่งเอ่อต้องต้องบอกว่านะคือผมเนี่ยยังลืมลงปลั๊กอินอีกตัวหนึ่งนะผมนั่นก็คือปลั๊กอิน My Pet นะผมมันมัน Pet หรือ Pet วะเป็นการเอ่อเอาเอา monster ที่เราตีนะฮะจากใยนะฮะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้นะผมซึ่งปลั๊กอินตัวนี้เดี๋ยวผมค่อยลงอีกทีหนึ่งนะผมเดี๋ยวผมจะประกาศนะผมตามหน้าแฟนเพจ Victory Cat นะผมสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลก่อนใครนะฮะก็สามารถแอดเอ้ยขอโทษครับผมสามารถติดตามหน้าเพจ Victory Cat ได้เลยนะครับผมโอเคนะผมก็คลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสามารถเข้ามาหาสนุกได้ทุกคนนะผมสวัสดีครับ